สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของ ไพ่ยิปซีกับเพื่อนนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเพื่อนแท้นะคะ เพื่อนแท้ก็เริ่มต้นจากการที่เราคบหาเป็นคนรู้จักกันนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ เราพูดจากันถูกคอนะคะ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ เข้ามาในเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือพอดีนะคะ ส่วนใหญ่มิตรแท้จะเข้ามาตอนที่เราลำบากนะคะ เท่าที่แม่ขุนทอง ดูดวงชะตามา แล้วก็มีประสบการณ์ในชีวิตมา ไม่ต้องดูดวงก็ได้นะคะ ก็จะทราบว่าเพื่อนแท้ส่วนใหญ่จะเข้ามา ในเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือ ในเวลาที่เราทุกข์ยากนะคะ เพื่อนก็จะเข้ามานะคะ มีไพ่อยู่8ใบนะคะ ไพ่6ถ้วยนะคะ ไพ่1ถ้วย ไพ่เมจิเชียนนะคะ ไพ่6เหรียญนะคะไพ่2ไม้เท้า ไพ่3ไม้เท้า ไพ่พระนะคะ แล้วก็ไพ่10ถ้วยนะคะ เพื่อนแท้เวลาคุยกันก็จะเข้าอกเข้าใจนะคะ มีเซนส์ไปแนวทางเดียวกันนะคะ มีอะไรที่ชอบเหมือนกันนะคะ ไม่เลือกอายุนะคะ ไม่เลือกเพศนะคะ ไม่เลือกความจนความรวยนะคะ เพื่อนแท้นะคะ ก็จะ เข้ามาคบหากันในแบบที่จริงใจนะคะ พร้อมที่จะให้คำแนะนำช่วยเหลือเรานะคะ เท่าที่พอที่จะมีกำลังช่วยเหลือเราได้นะคะ ไม่ว่าจะช่วยเหลือเงินทองไม่ได้นะคะ ก็จะช่วยเหลือในเรื่องของความคิด นะคะ ในเรื่องของกำลังใจนะคะ อย่างนี้นะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือกันนะคะ ไม่ว่าเราจะมีความทุกข์นะคะ เขาก็จะเป็นทุกข์ร้อนด้วย หาทางแก้ไขนะคะ ชี้แนะนะคะ ให้ความช่วยเหลือ ชี้แนะแนวทางดีๆนะคะ แล้วก็มีความจริงใจต่อเราอย่างบริสุทธิ์ใจนะคะ ที่เราสัมผัสได้นะคะ เท่าที่ เขาพูดกันว่าเซนส์นะคะ เราจะมี sixth sense หรือมีความรู้สึกนะคะ ว่าเขาก็จะจริงใจกับเรานะคะ ให้การช่วยเหลือนะคะ คนอื่นอาจจะหนีหน้าเราไปไหนไกลนะคะ แต่เพื่อนคนนี้นะคะ ก็จะไม่ทิ้งเรานะคะ ไม่ว่าเราจะ ทำผิดพลาดประการใดก็มีการให้อภัยนะคะ ให้คำแนะนำนะคะ มีการว่ากล่าวตักเตือนกันในแบบที่ให้กำลังใจไปด้วยนะคะ เห็นชอบด้วยในการที่เราทำดีนะคะ แล้วก็ดีใจด้วยกับการที่เราเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการเรียน ในเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องความรัก การเงินการทองอย่างนี้นะคะ เพื่อนที่ดีก็จะให้กำลังใจกัน แล้วก็สนับสนุนนะคะ นำพาเราไปสู่ในสิ่งที่ดีๆนะคะ คบบัณฑิตพาไปหาผลนะคะ อย่างนี้นะคะ คบบัณฑิตพาไปหาผลนะคะ ไม่ใช่คบคนพาลพาลพาไปหาผิดอย่างนี้นะคะ ก็เราก็จะทราบเองนะคะ ว่าใครจะพาเราไปแนวทางทิศไหนนะคะ เพศก็เช่นกันนะคะก็ไม่ว่าหญิงหรือชายหรือเพศที่3ก็คบกันเป็นเพื่อนที่รักกันได้นะคะไม่ว่าจะคนต่างเพศนะคะก็เป็นเพื่อนรักกันถมเถไปนะคะ ไม่ว่าจะคนนั้นจนหรือรวยนะคะไม่ว่าคนนั้นจะสวยหรือไม่สวยหรือเป็นยังไงนะคะเพื่อนแท้ก็ย่อมเป็นเพื่อนแท้วันยังค่ำนะคะรักเราอย่างจริงใจนะคะ พร้อมเสียสละให้กันและกันนะคะในโอกาสที่เหมาะสมอย่างนี้นะคะถ้ามันมากไปเขาก็จะพูดว่ากล่าวตักเตือนเรานะคะในทางที่ดีที่ชอบนะคะ ถามว่าดุด่าไหมมันก็แล้วแต่ สไตล์ของแต่ละคนนะคะบางคนก็ด่าว่ากันได้เลยนะคะ บางคนก็เหมือนพูดจากันนิ่มๆนะคะมันมีหลายอย่างนะคะเพื่อนแท้เขาจะมีจิตใจที่บริสุทธิ์ใจนะคะที่เราก็สัมผัสได้ว่าคนไหนจริงใจกับเรานะคะนี่นะคะเห็น ดีใจด้วยที่เรามีความสำเร็จในชีวิตนี่นะคะแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือหลายๆอย่างนะคะให้มัน ทุกอย่างเวลาเราทุกข์นะคะก็จะช่วยเหลือให้มันผ่านพ้นด้วยดีนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของความนึกคิดในเรื่องของกำลังใจแบบที่แม่ขุนทองบอกนะคะยังไงก็จะดีแน่นอนนะคะสำหรับเพื่อนแท้นะคะเข้ามาในเวลาสังเกตดูได้เลยนะคะใครยังอยู่กับเราในเวลาที่เราทุกข์นะคะเพื่อนแท้ส่วนใหญ่นะคะเรามักจะไม่ได้ว้าวในตอนแรกนะคะก็จะคบทั่วๆไปนะคะเราจะมาว้าวก็ตอนที่เขาช่วยเหลือเรานะคะบางทีก็เป็นม้านอกสายตาเลยนะคะลักษณะว่าเอ้ยเราก็ไม่เคยคิดว่าคนนี้จะมาเป็นเพื่อนแท้เรานะแต่อยู่ๆคนนี้ก็จะมาเป็นเพื่อนแท้เรานี่นะคะว่าด้วยเพื่อนแท้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะเพียงแต่เราสัมผัสได้กับการที่เขามีความจริงใจนะคะให้เรานะคะแล้วก็พร้อมที่จะเดินไปกับเรานะคะอยู่ข้างๆเรา นะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ